รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Healthy Journey by BDMS เที่ยวสนุกสุขภาพดีกับ BDMS
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
ตื่นตาตื่นใจ แม้แต่ตู้ไฟข้างถนนนี่ก็เดี๋ยวนี้มี street art ด้วยนะคะ ไม่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้ตุนอยู่ที่ไหน เพราะว่าแค่เห็นพาหนะที่ตุนนั่งรถโดยสารสีแดงๆ รถสองแถวแบบนี้นะคะเพราะนี่คือสัญลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่ และนี่ก็คือการท่องเที่ยวแบบ Healthy Journey by BDMS รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางไปกับตูนทั่วประเทศไทยแบบสนุกสนานสดใส เต็มที่ไม่แพ้ใคร และที่สำคัญก็ยังได้เรื่องสุขภาพด้วย เป็นสุขภาพเชิงป้องกัน คือเราไม่ต้องรอให้เราป่วยก่อน เราก็สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ และครั้งนี้ตูนก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน DNA ชื่อว่าคุณหมอจอยที่โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตุนมาเชียงใหม่นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยตุนมาเชียงใหม่แล้วรอบนึง เพื่อที่จะมาตรวจ DNA กับคุณหมอจอย แอบตื่นเต้น คือเราเคยได้ยินว่า DNA บอกทุกอย่าง แต่เราไม่รู้ว่ามันจะบอกอะไรบ้าง <laughs> วันนี้เราจะได้รู้ความลับของตูนที่ตูนก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
ตื่นเต้นค่ะคุณหมอ
ไม่ต้องตื่นเต้น เพราะว่าเป็นการตรวจแบบว่าไม่ได้เจ็บอะไรเลย
ตูนก็ทำการบ้านเรื่องการตรวจ DNA เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนนิยมตรวจกันมากขึ้น
ใช่
เราโชคดีที่เรามี BDMS กรุงเทพเชียงใหม่ให้บริการเรื่องนี้ก็เลยแบบตัดสินใจว่าเออวันนี้จะมาตรวจแต่ก็แอบกลัวว่าจะได้รู้อะไรที่แบบไม่รู้ดีกว่าอะไร
นั่นแหละ
<laughs> เป็นเป็นไปได้ไหมคะคุณหมอ
จริงๆเนี่ยในเรื่องของการตรวจแบบนี้มันเป็นเรื่องของการ preventive เป็นเรื่องของการป้องกันมากกว่า เราอยากให้มองแบบนั้น คือถ้าเรารู้เร็วเนี่ยเราจะได้ป้องกัน
อืม
ไม่ให้มันเป็นขึ้นมา แล้วการตรวจ DNA เนี่ยค่อนข้างที่จะดีในเรื่องของการครอบคลุมทุกด้าน ปรับเรื่องพฤติกรรมให้เราด้วย ให้เรามีสุขภาพที่ดี ไม่ว่าจะเป็นแค่โรคที่เรากังวล มันก็ป้องกันโรคอื่นๆได้อีกด้วยตัวนี้เขาทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างไม่ประมาทมากขึ้น
อืม เหมือนรู้จักตัวเอง
เป็นลักษณะนั้น
รู้จักต้นทุนของตัวเอง แล้วก็ใช้ต้นทุ่นนั้นให้มีประโยชน์ที่สุด
ใช ปัจจุบันบอกเลยว่าราคาเนี่ยตัวนี้ถือว่าราคาไม่สูงนะระดับเป็นหลักหมื่นและความคุ้มค่าเนี่ยได้ตลอดชีวิตแล้วได้จนถึงลูกหลานเราด้วยนะได้หลายด้านเรื่องของสุขภาพเขาก็มีอยู่แล้วเพราะในเรื่องของโรคแล้วก็เรื่องของมะเร็งในเรื่องของการใช้ชีวิตการกินอาหารว่าอะไรที่มันเหมาะกับเราหรือในเรื่องของการออกกำลังก็จะบอกมาให้ว่าไอ้ DNA ของเราเหมาะกับการออกกำลังแบบไหนข้อดีของโปรแกรมอันนี้นะตอนนี้เขาพัฒนาจนถึงมีขั้นแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือให้เราด้วยแล้วที่สำคัญเนี่ยบริษัทเนี้ยเขาอัปเดตข้อมูลตลอดเวลา
อืม
ถ้าสมมติมียีนใหม่ report มาเกี่ยวกับเรื่องโรคเขาก็จะอัปเดตเข้ามาในมือถือให้เราด้วย
วันนี้เป็นวันที่ตูนจะได้อ่านผลตรวจ ดี เอ็น เอ แต่ตอนนี้ที่ตูนตื่นตาตื่นใจก็คือ คือมาเชียงใหม่กี่ครั้ง มันไม่เคยรู้สึกเหมือนเดิมสักครั้ง คึกคักมากๆมากี่ครั้งก็คือไม่ซ้ำกัน วันนี้นอกจากที่ตูนจะมารับผลตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วตูนก็ตั้งใจว่าจะมาเสริมประสบการณ์ให้ตัวเอง และคุณหมอด้วยจะชวนคุณหมอไปทำกิจกรรมการท่องเที่ยวด้วยกันที่ไม่เพียงแต่จะทำให้เราได้เที่ยวได้กินได้รู้จักท้องถิ่นแล้ว แต่ว่ายังทำให้เรามีทักษะเพิ่มในชีวิตขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง ไปติดตามกันว่าวันนี้ตูนจะได้ทักษะอะไรเพิ่มบ้างจากการมาเชียงใหม่ครั้งนี้ Learning Holiday เที่ยวไปเรียนไปทำไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอมาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มารับผลนะเตรียมผลให้พอดีเลย
นี่คือ
ผลของคุณตูนหยิบมาพร้อมเลยเห็นไหม รายละเอียดครบถ้วน
โหตัว ดี เอ็น เอ มันรู้เยอะขนาดนี้ คือวันนี้จริงๆแล้วอ่ะตูนมารับผลและมารับคนอ่านผลออกไปพร้อมๆกันเลย อยากพาคุณหมอไปเที่ยว เดี๋ยวตูนน่ะจะพาคุณหมอไปร้านอาหารที่ตูนเคยกิน แล้วตูนชอบมาก
ค่ะ
เจ้าของร้านเขามีความรู้เรื่องอาหารพื้นถิ่นอาหารล้านนาอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยดีเลย
แล้วตูนก็จะได้เติมความรู้เรื่องการกินให้มันถูกต้องกับผลตรวจตูนด้วย
ดีเลยดีเลย
ว่า ดี เอ็นเอ แบบตูนเนี่ยกินแบบไหนดีกินแบบไหนไม่ดีอะไรอย่างงี้คุณหมอแนะนำไปเรื่อยๆระหว่างที่เราทานข้าว
ได้เลยได้
ตูนมีเซอร์ไพรส์คุณหมอด้วย วันนี้ตูนจะพาคุณหมอไป up skill
จริงอะ
อ่ะเติมทักษะใหม่ให้คุณหมอ ไปรถคุณหมอ แต่ว่าตารางเที่ยวเดี๋ยวของตูนเดี๋ยวตูนจะพาคุณหมอไปกินข้าวที่ร้านโปรดของตูนร้านหนึ่งนะคะ อยู่ห่างจากโรงพยาบาลไปประมาณ สิบนาที สิบนาที โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ร้านค่ะ ไม่มีแรงอ่ะ ดี เอ็น เอ บอกเราไม่มีแรงแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวตูนแนะนำก่อนนี่คุณเอิญเป็นเจ้าของร้านโพโซเป็นแบบ
ค่ะ
Mastermind Behind แบบคอนเซปต์การกินเพื่อสุขภาพด้วยอาหารท้องถิ่นตามฤดูกาลนี่คุณหมอจอยจากโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่
ค่ะ
คุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน ดี เอ็น เอ เพราะฉะนั้นคุณหมอดูแลสุขภาพเฉพาะบุคคล ให้คุณเอิญเล่าถึงร้านก่อนดีกว่า เพราะว่าตูนน่ะขายคุณหมอไปแล้วว่าร้านที่ตูนจะพามาวันนี้คือเป็นร้านที่เหมาะสมกับคนยุคนี้มาก
ตัวเอิญนะคะเชื่อว่าถ้าเราต้องการสื่อสารเรื่องอะไรก็ตาม เรามี background เรื่องแบบชอบสื่อสารชอบเล่าเรื่องชอบเขียน เราก็เลยคิดว่ามันจะมีเครื่องมืออะไรที่คนจะเข้าใจได้ง่ายมากกว่าการเขียน เราก็เลยลองคิดดูว่าเฮ้ยทุกคนชอบกินนี่
อืม
เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าถ้าเราต้องการจะสื่อสารอะไรออกไป
อืม
เราสื่อสารผ่านการกินผ่านมื้ออาหาร ให้เขากินอาหารอร่อย แล้วก็เรื่องที่เราสื่อสารกลายเป็นผลพลอยได้
ชื่อโพศก ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเน้นเรื่องข้าวแน่นอน
พระแม่โพ ที่มาที่ไปคือจริงๆอันมีอีกร้านหนึ่งชื่อร้านแบบฟุกจะเป็นร้านพาสต้าเส้นสด พอเราทำเรื่องเส้นมาสักพักเรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าเราอยากลองใช้ข้าวเป็นพระเอกดูบ้าง
อืม
เราก็ไปพบว่าข้าวในสมัยก่อนมันมีมากกว่าแบบ หนึ่งหมื่น สายพันธุ์เลย เดี๋ยวนี้มันลดลง มันก็จะมีข้าวแค่บางสายพันธุ์ที่ถูกโปรโมท เราเลยอยากแบบจะ keep จะรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ
อืม
ผ่านข้าวพันธุ์พื้นเมือง
คือที่ร้านของคุณเอิญเนี่ยจะมีปฏิทินข้าวใหม่
ใช่เมื่อกี้จะแอบเห็น
อ่า
อ่าขอขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ลองแอบดู
ค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นตำราที่เราใช้ยึดของที่ร้านเลย ในแต่ละเดือนนะคะ เขาก็จะมีบอกว่ามีข้าวสายพันธุ์อะไรออกใหม่ ติดต่อผู้ประกอบการผู้ผลิตได้ทางไหนมาจากจังหวัดอะไร แล้วก็ character ของข้าวเป็นแบบไหน
อืมอุ้ย เนี่ยเหรอ อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ปฏิทินข้าวใหม่เนี่ยก็ยังบอกลักษณะของข้าวว่ามันอร่อยแบบไหนคือพออ่านนี่ถ้าจะพอเดาได้ว่ามันจะรสชาติแบบอร่อยแบบเนี้ยข้าวบือซูคิข้าวดอยเป็นข้าวพื้นเมืองของชาวปกากยอแล้วก็หุงขึ้นหม้อเหนียวนุ่มเนี่ยแค่ฟังก็ยังไม่ทันได้กินเลยรู้สึกอยากกินแต่ว่าวันนี้นอกจากจะพาคุณหมอมากินข้าวแล้วตูนตั้งใจว่าตูนอยากจะมีวิชากลับบ้านไปว่าอย่างน้อยอ่ะตูนกลับไปแล้วตูนรู้ว่าตูนสามารถที่จะเอาวัตถุดิบที่มันดีต่อสุขภาพเอาไปทำยังไงให้มันอร่อยได้คุณหมอจะมาเก่งแต่วิทยาศาสตร์ไม่ได้ค่ะมาค่ะการบ้านการเรือนวันนี้เรียนทำเมนูอะไรดีเอ่ยเอาง่ายๆของง่ายๆ
ค่ะค่ะ ค่ะ วันนี้ ง่ายๆ สวยงาม Instagrammable แบบถ่ายรูปแล้ว อุ้ยเธอทำอาหาร อะไรอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ วันนี้ที่จะสอนคือเป็นเมี่ยงข้าวแตนทาปาส ข้าวแตนซึ่งมันทำมาจากข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวพันกอขอมันจะมีน้ำตาลน้อย ปกติเราจะมีกินแบบกินเฉยๆกับราดน้ำอ้อย
อืม อืม
แต่วันนี้เราจะทำให้มัน modern เพิ่มมากขึ้น
โอเค
โดยเราจะเอาข้าวแตนมาบวกกับเมนูเมี่ยง
เขามีกล่องสุ่มด้วยนะ
กล่องสุ่มคือเมื่อกี้เล่าให้คุณหมอฟังว่าอย่างของที่ร้านนะคะ เราจะเน้นการสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยในท้องถิ่น
อืม
เขาจะมาส่งผักอาทิตย์ละครั้ง ซึ่งผักในกล่องเราจะไม่สามารถเลือกได้ว่าแต่ละสัปดาห์คืออะไร อ่ะมันก็จะมีผักหรือผลไม้พื้นบ้านของแต่ละฤดูมา ซึ่งมันก็น่าสนใจในแบบของมัน
อืมนั่นหมายถึงว่าตุนกลับมาที่โพสพกี่ครั้งเนี่ยตุนก็อาจจะได้กินอาหารในเมนูที่เหมือนเดิมแต่ว่าวัตถุดิบอาจจะต่างกัน
ชื่อเหมือนเดิมแต่วัตถุดิบไม่เหมือนเดิม
เอา
ซึ่งวัตถุดิบที่เราใช้ทำเมี่ยงอะค่ะ จริงๆมันแล้วแต่เรามีอะไรแถวบ้านมีผักอะไรเราก็เอามาใส่
อันนี้ใบเล็ก
ให้มันครบรสอย่างวันเนี้ยน้ำที่ราดอะค่ะ ก็จะเป็นน้ำที่เราเบสเป็นมิโซะแทนอ่าแล้วก็จะใช้ซีอิ๊วเพราะปกติบางสูตรก็จะมีน้ำปลา มีอะไรเพิ่มเข้ามาแล้วก็ปรับ
อืม
ได้
ดี
อ่า
อ่าสวยงาม วันนี้เราได้รู้จักข้าวเกือบทั่วประเทศ
ค่ะ
ผ่านปฏิทินข้าวใหม่ของร้านคุณเอิญได้รู้ว่าทำอาหารเนี่ยโอ้มันก็ไม่ยากยากไหมคะคุณหมอ
ชิวๆ
ชิลๆมันทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วอะวัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพอะมันก็ทำให้อร่อยได้แล้วไม่ได้ยากอะไรไม่ได้ต้องไปเรียนให้มันซับซ้อนอะไรก็คือว่ารู้จักเอามา
อะไรเยอะแยะ
mix and match ผสมผสานกันเข้าไปให้มันดูออกมาน่ากินแบบนี้นี่มาค่ะคุณหมอผลงานของเราสองคน
ยกเลยค่ะ